ร่วมกันณวัดประยุรวงศาวาส
แล้วก็สาธุด้วยค่ะ
และอยากจะแนะนำต่อไปว่าที่วัดประยุรวงศาวาสของเราเนี่ย
แล้วก็สาธุ
มีโบราณสถาน มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ในวัดนี้อีกด้วย ในพระวิหารนั้นมีหลวงพ่อพระพุทธนาถ ร่วมกันณวัดประยุรวงศาวาส
สาธุด้วยค่ะ
และอยากจะแนะนำต่อไปว่าที่วัดประยุรวงศาวาสของเราเนี่ย
แล้วก็สาธุ
มีโบราณสถาน มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ในวัดนี้อีกด้วย ในพระวิหารนั้นมีหลวงพ่อพระพุทธนาถ
เขารอพี่พายุเอามาให้เนี่ย น่ากลัวหรือเปล่าพี่พากลัวไหม
ไม่กลัว
หรอเขารอพี่พายุเอามาให้เนี่ย น่ากลัวหรือเปล่าพี่พากลัวไหม
ไม่กลัว
หรอ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ